ขอกราบสวัสดีและสบายดีเบิดสุขุสุคนสมองสุบอน บ่ว่าพังไทยหรือพังลาว
นั่งรอรถเมล์ นั่งรอรถเมล์
ต่างประเทศก็ดี
ครับ
ตอนนี้กำลังรอรถสิไปไสนี่นะ
กลับไป
กลับบ้านว่าซั่น
กลับแล้วกะบ่ให้อยู่
อยู่หลาย
หลังจากพาบ่าวเบิ้นมาก็ยังบ่ได้ปาดว่าซั่นหมอว่ามัน อักเสบหลายก็เลยใส่ยาซะก่อน ยาหุ้มพวก แผลซะก่อน หาแผลจ้อมจังปาดว่าซั่น
อยู่หลายกินหลายเบิดหลาย
แม่นอยู่หลายมันก็เบิดหลายเพราะว่ามัน
ทยอยเมื่อครับ
อยู่มันก็บ่ได้หนักเด้นะก็เลยว่า
อยู่ก็อยู่มาก็กลับ
พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่อยู่แล้วก็เมื่อ
มื้ออื่นบ่แล้วกันไปป่า ว่ายังไม่สิได้ขึ้นรถ
ถ้า มื้อได้ปาดจั่งขึ้นมาใหม่ว่าซั่น
ทางเบิ่งว่าสิได้สิมาหรือว่า
แม่น
หรือว่าทางนี้สิลงไปบ่
ถ้า เออถ้า
ไปกับเก้า
บ่ได้ปาดก็แม่นใช้ยาเซาแล้วก็แม่นเมื่อเลยบ่ได้ปาดก็เลย
ป่าลงมาบ้านป่าเด้อท่านนี่ขึ้นมาใหม่เด้อ
มันเป็นไปบ่ได้ดอกตาเอ้ย
ต้องเปลี่ยนแผนบ่
คันแนวนั้นน่ะ <laughs> คันท่านหมอใหญ่ว่าบ่ได้ปาดคือบ่ได้ปาดโลด เพิ่นว่า เพราะว่ามันเป็นบาดเทิงแหละ ติดเชื้อมัธยักษ์แล้วต้องว่าใช้ยาซะก่อน ก็เลยพากันกลับบ้านซะก่อน
เมื่อแล้วกลับยังนั่งรอ
ยังท่ารถว่าซั่น รถยังบ่ทันมา
เลยมาถ่ายรถกระจอก
แม่น
โอ้โหจอก
ยามใดสิมาบ่
<laughs> เห็นรถขึ้นมามันสิไปลัดรถ ขึ้นมาแม่งเข้าตลาดรีบๆแล้วบ่ พวกแล้ว บ่ายโมงสองโมงบ่เด้อจั่งสิเมื่อตอนน่ะ
อ่า
ว่าจะได้สิมาเปลี่ยนคันใหม่
แม่น ขึ้นคันใหม่มันก็เสียเงินอีกแล้ว
มาได้เด้เนาะ
อดใจรอบ่เฮิงดอก เราก็มาฮอด
รอรถแห่หรือว่า ยืนคอ
จ้า จะได้ว่าเพิ่นได้เราสิรวยสิมีรถใหญ่
<laughs> ได้รถใหญ่ เมื่อสบายเลยเนาะมันจะบ่ยากรอ
ไปเห็นบ่มี นี่นะ
ได้แต่คิดและคิดกะ ยามใดสิเป็นความจริง รถก็มีแต่รถอะ น้อยบ่มีรถ สองแถวมีแต่รถตู้รถอันนั้น ตุก ถ้ามันขี่มอไซค์มายังว่าได้ขี่เมื่อได้ได้สบายเลย อันนี้เนี่ยลำมาไผมา ย่าน
มันไกล
มันไกล
อย่างกับยาก ยากกับตัว
<laughs>
ตำรวจตรวจ
ย่าน
ตำรวจตรวจภายในกับใครอยู่
อ่า
จะไป บ่ได้ยาก
ตรวจภายนอกบ่ได้ย่างว่าซั่น
ตรวจภายนอกนี่มันเสียเงินหลาย
<laughs> อ่า ขี่รถมอไซค์ก็พอๆกันน้ำมันอีกคือเก่า
แพ้หวยครับเนาะ
แม่นเมื่อยครับ
เนาะ
เสี่ยงอีกรถหลายมาในเมืองบ่คือบ้านนอกเฮาเด้อ ปืดไปปืดมา จักหมู่สิตามโตหรือโตสิตามหมู่ <laughs> ยันไปบ้ายันมาแล้วแห่งสั่นเขาสั่นเขาไปมา <laughs> สิไปตำเขาซ้ำมันติ <laughs> ก็เลยว่า นั่งท่องเที่ยวมาให้แน่ เมื่อกับหมู่ครับ อืม เจ้าเลาะขายก็ลบไปลบมา อืม
เอาเอาอะชุด
ยัง บ่เสียไปเสียมานะ <laughs> โอ้
โอ้ยยุคเก่าเนี่ย ผมใหญ่แล้ว
โอ้ หายังนี่เด้ หลังจาก เยี่ยมรถ ไปสิเมื่อละ ได้เป็นห้อง ยา ที่มีเป็นห้องฉุกเฉิน ทางขึ้น ของแขวงสะหวันนะเขตของพวกเรา รอรถรถก็ยังบ่ได้มา จักยังอยู่ใช้รถก็ ก็จะออกมาจากคิว นั่งรอรถ โอ้ก็จะไปขาย
ได้ราคาเด้อมื้อนี้เด้อ
อืม โอ้ สองสาวดาวจุ่ม ทางของพี่น้อง ทางรถแล่นมา จากห้องหมอจากกันตลาดมาหาห้องหมอ จะกลับบ้านช่องแถวบ้านได้เด้เนาะ กำลังมา ตัวนี้จะเป็นหน้าห้องหมอโอ้ แถวตู้ เอ ที เอ็ม ห้องหมอเมือง ห้องหมอแขวงสะหวันนะเขต เอ้า เลี้ยวไปทางใหม่ซ้ำบ่แม่นรถซ้ำ เดี๋ยวว่ารถ มาแต่ ตลาดเมื่อปักซองมันยังเลี้ยวไปทางใหม่ โอ้ คนก็ยังรอท่ารถ เมื่อบ้าน มีแต่รถเมล์กำลังมา อืม หมอเพิ่นก็ยังออกมานำเลย เริ่มเลิก เมื่อนำเลย มาหานี่ก็เลยสิได้จบภาพเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่ลุงพี่น้อง สบายดีคลิปหน้าพบกันใหม่